สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบงกช อุนนันท์ ชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่ เก้า ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายโค้ดโปรแกรมบัญชีธนาคารค่ะ
ค่ะสำหรับโค้ดของโปรแกรมบัญชีธนาคารนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะรับข้อมูลจำนวนเงินในบัญชีเข้านะคะ โดยเราจะกำหนดว่ายอดเงินในบัญชีของนาย A นะคะ เท่ากับ ห้าพัน บาท ส่วนนาย B เท่ากับ ศูนย์ บาทค่ะ ส่วนโค้ดต่อไปนะคะ เราจะเป็นโค้ดที่แสดงยอดเงินคงเหลือในบัญชีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโค้ดที่เราใช้ฝากเงินเข้าบัญชีนะคะ โดยจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าเงินฝากเข้านะคะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ค่ะ ถ้าเงินที่ฝากเข้ามีค่าน้อยกว่าศูนย์นะคะ โปรแกรมก็จะรันว่าไม่สามารถทำรายการได้ค่ะ ส่วนถ้าจำนวนเงินเป็นไปตามเป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงจะแสดงฝากเงินเข้าบัญชี A นะคะ แล้วก็จะแสดงยอดเงินคงเหลือในบัญชีให้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโค้ดที่ใช้ทำการถอนเงินจากบัญชีนะคะโดยจะมีเงื่อนไขว่ายอดเงินที่ถอนต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเงินในบัญชีที่มีอยู่นะคะ ถ้ายอดเงินที่ถอนมีค่ามากกว่าเงินในบัญชี โปรแกรมก็จะแสดงยอดเงินยอดเงินในบัญชีไม่เพียงพอค่ะ แต่ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงทำการถอนเงินจากบัญชี A จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จะแสดงยอดเงินคงเหลือให้ค่ะ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะคะ จะเป็นโค้ดที่ใช้ทำการถอนเงินจากบัญชี A นะคะ ก็จะมีเงื่อนไขคือ ยอดเงินที่ใช้โอนต้องมีค่าเท่ากับ หรือว่าน้อยกว่าเงินในบัญชีที่จะใช้โอนไปนะคะ ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงทำการถอนเงินจากบัญชี A ไปบัญชี B จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จะแสดงยอดเงินคงเหลือของทั้งสองบัญชีค่ะ นี่นะคะ เราจะมาลองดูนะคะ ก็คือเราจะทำการโอนเงินนะคะ โดยใช้ฟังก์ชันนี้ค่ะ transfer นะคะ ในการโอนเงินจากบัญชี A ไปบัญชี B เราจะจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมาลองรันโค้ดดูค่ะ นี่นะคะ โปรแกรมนะคะก็จะแสดงยอดเงินในคงเหลือในบัญชีอันดับแรกก่อนนะคะ ที่ยังไม่ได้โอนก็คือใน A มี ห้าพัน บาท ส่วนใน B มี ศูนย์ บาทนะคะทำการโอนเงินไปที่บัญชี B นะคะจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะยอดเงินคงเหลือในบัญชีของใน A ก็จะเหลือ สี่พันห้าร้อย บาท ใน B ก็จะมี ห้าร้อย บาทค่ะ